สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง AI Infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐาน AI ซึ่งกำลังถูกมองว่าเป็นทองคำแห่งศตวรรษใหม่ AI ไม่ได้เป็นแค่เทรนด์ชั่วคราว แต่กำลังกลายเป็นโครงสร้างหลักของโลกอนาคต เหมือนกับที่ไฟฟ้า เคยเปลี่ยนโลกในศตวรรษที่แล้ว หรืออินเทอร์เน็ตในยุค สองพัน ทุกโมเดล AI ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Gemini หรือ Copilot ต่างต้องใช้ศูนย์ข้อมูล Data Center ที่มหึมา เต็มไปด้วยชิปประมวลผล ระบบระบายความร้อน หน่วยความจำ ระบบเครือข่าย และทั้งหมดนี้คือ Value Chain ที่ทำให้บริษัทจำนวนมากมีโอกาสโตในยุค AI มีการคาดการณ์ว่า AI Infrastructure จะใช้เงินลงทุนมากกว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด พูดง่ายๆคือ มันคือ Gold Rush ของยุค AI เหมือนกับยุคตื่นทองในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่ทุกคนที่ลงไปขุดทองจะรวยได้ คนที่รวยจริงๆ คือคนขายพลั่ว ขายจอบ และขายอุปกรณ์ ซึ่งในยุคนี้ก็คือ บริษัทที่อยู่ในห่วงโซ่ AI Infrastructure หุ้น สิบห้า ตัวในห่วงโซ่ AI Infrastructure หนึ่ง Nvidia พ่อค้าปืนของยุค AI ใครอยากทำ AI ก็ต้องใช้ จี พี ยู ของ Nvidia รายได้หลักมาจาก Data Center ซึ่งโตแบบก้าวกระโดด สอง เอ เอ็ม ดี คู่แข่งตรงของ Nvidia ที่กำลังไล่บี้ในตลาด จี พี ยู และ AI Accelerator มีจุดแข็งที่ราคาคุ้มค่า และเป็นทางเลือกของผู้ให้บริการคลาวด์ สาม Arm Holding ผู้ออกแบบสถาปัตย์ชิปที่กินไฟต่ำ เป็นพื้นฐานให้ทั้งสมาร์ทโฟน และ Data Center แห่งอนาคต สี่ ไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์ โรงงานผลิตชิปอันดับหนึ่งของโลก เบื้องหลังความสำเร็จของ Nvidia เอ เอ็ม ดี และ Apple เหมือนโรงหลอมทองที่ทุกคนต้องพึ่ง ห้า Micron ผู้ผลิต ดีแรม และ แนนด์ แฟลช ชิปหน่วยความจำคือเส้นเลือดใหญ่ของ AI Model หก Broadcom เด่นในด้านเครือข่ายความเร็วสูง คือท่อส่งข้อมูลของ Data Center เจ็ด Arista Network โฟกัสด้าน Network Switch สำหรับคลาวด์ ลูกค้ารายใหญ่คือ Meta Microsoft และ Google แปด Vertiv บริษัทที่ทำระบบไฟฟ้าและระบายความร้อนให้กับ Data Center เปรียบเสมือนท่อประปาและเครื่องปรับอากาศของยุค AI เก้า Equinix เจ้าของ Data Center รายใหญ่ระดับโลก ปล่อยเช่าพื้นที่และโครงสร้างพื้นฐานให้บริษัทคลาวด์ สิบ Digital Realty อีกหนึ่งผู้ให้บริการ Data Center แบบ REIT ทำเงินจากค่าเช่า และการเติบโตของการใช้ AI สิบเอ็ด Amazon เอ ดับเบิลยู เอส คือคลาวด์รายใหญ่ที่สุดในโลก ถือว่าเป็นสนามเด็กเล่นของ AI Startup สิบสอง Alphabet Google Cloud และ ที พี ยู เป็นทั้งผู้ให้บริการและนักพัฒนาโมเดล AI สิบสาม Microsoft พันธมิตรกับ OpenAI Azure Cloud กำลังเติบโตจากงานด้าน AI โดยตรง สิบสี่ Oracle คลาวด์รายใหญ่อีกค่ายที่กำลังเน้น AI บวก Database จุดแข็งคือฐานข้อมูลองค์กรทั่วโลก สิบห้า Snowflake บริษัทด้าน Data Cloud เพราะ AI จะฉลาดได้ต้องมีข้อมูล และ Snowflake คือที่เก็บและจัดการข้อมูลนั้น โอกาสและความเสี่ยง โอกาส ทุกบริษัทใน Value Chain ได้อานิสงส์จากการลงทุน AI ความเสี่ยง ถ้าเกิดการลงทุนมากเกินไป หรือเศรษฐกิจชะลอตัว demand อาจไม่โตเร็วเท่าที่คาด และหุ้นบางตัวอาจราคาร่วงหน้าไปไกลเกินจริง สรุป AI กำลังสร้างห่วงโซ่เศรษฐกิจใหม่ และหุ้น สิบห้า ตัวที่เราเล่ามาวันนี้ ก็เสมือนคนขายพลั่ว จอบ และอุปกรณ์ในยุค AI Gold Rush คำถามคือ คุณอยากเป็นคนที่ลงไปขุดทอง แข่งกับคนอื่น หรือจะเลือกเป็นเจ้าของอุปกรณ์ ที่ได้ประโยชน์จากทุกการขุดทอง ดรพงษ์ อาร์ ดี ไอ ร้อย วิตามินรวม สิบสาม ชนิด ช่วยบำรุงสมอง เสริมภูมิคุ้มกัน refresh ร่างกายให้สดชื่น กินง่าย แค่วันละเม็ด เหมาะสำหรับคนที่กินอาหารไม่ครบ ห้า หมู่ พักผ่อนน้อย ใช้สมองหนัก ต้องห้ามพลาด สนใจกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าในคลิปเลยนะครับ